ถ้าโลกวันนี้ไม่ใช่สหรัฐนำ แต่เป็นเครือข่ายมหาอำนาจใหม่กำลังก่อตัวขึ้นในเงามืด หนึ่งในนั้นคือรัสเซีย ภายใต้ชายชื่อวลาดิเมียร์ ปูติน และแผ่นดินที่เขากำลังจับตามองคือประเทศไทย ทางเลือกของเราอาจไม่ใช่ขาวกับดำ แต่มันคือเกมซ้อนเกมที่เดิมพันด้วยความมั่นคง เศรษฐกิจ และอนาคตของชาติ ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ที่มิตรคือคู่ และศัตรูคือพันธมิตร นี่คือ Thailand vs Superpowers Putin Edition เงารัสเซียในสยาม ในโลกที่เส้นแบ่งระหว่างเพื่อนและศัตรูบางยิ่งกว่าควันปืน ประเทศเล็กที่ยืนอยู่ระหว่างสองมหาอำนาจ ต้องเลือกท่าที่เฉียบคมที่สุด ประเทศไทยอาจดูเป็นชาติกลางๆเงียบๆ แต่แท้จริง เราคือสมรภูมิสำคัญในเกมอำนาจโลกใหม่ รัสเซียภายใต้การนำของวลาดิเมียร์ ปูตินกำลังสร้างระบบโลกที่ท้าทายตะวันตก ทั้งด้านพลังงาน การทหาร และระบบการเงิน เมื่อรถถังวิ่งเข้าสู่ยูเครน เสียงสะเทือนไม่ได้ดังแค่ในยุโรป แต่สั่นสะเทือนมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงผืนดินไทย หลายคนคิดว่าไทยอยู่ไกล ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ในเกมโลกไม่มีใครอยู่ไกลพอจะไม่ถูกดึงเข้าไป ไทยเปิดฟรีวีซ่าให้คนรัสเซีย ชุมชนรัสเซียในภูเก็ตเติบโต เงินรัสเซียไหลเข้าตลาดอสังหาและท่องเที่ยว ธุรกิจเทา ธุรกิจมืดบางเครือข่าย แทรกซึมมาพร้อมเงินทุน โลกใหม่ไม่ได้รบด้วยปืน แต่ด้วยเงิน ข่าวสาร พลังงาน และอิทธิพล รัสเซียรู้ ไทยคือประตูสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งด้านโลจิสติกส์ เส้นทางพลังงาน และดินแดนที่คาบเกี่ยวสหรัฐจีนอย่างละเอียดอ่อน ไทยเองก็รู้ว่าการไม่เลือกข้างไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือศาสตร์ของการอยู่รอด แต่ทุกการสมดุลย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าไทยเอนตะวันตกมากเกินไป เราจะเสี่ยงเสียอิทธิพลในเอเชีย ถ้าไทยเอนรัสเซียจีนมากเกินไป เราจะเจอแรงกดดันจากมหาอำนาจเดิม นี่คือบทแรกของเกมยักษ์ เกมที่เดิมพันด้วยอนาคตประเทศ คำถามคือ ไทยพร้อมหรือยังกับบทบาทศูนย์กลางอำนาจเอเชียที่กำลังก่อตัวขึ้น และปูตินต้องการอะไรจากไทยจริงๆ BRICS vs Dollar เงินที่กำหนดอนาคตไทย โลกใบนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่มันขับเคลื่อนด้วยเงินและความเชื่อใจ และเมื่อความเชื่อใจต่อดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน โลกทั้งใบก็เริ่มมองหาทางเลือกใหม่ นี่คือจุดที่ชื่อ BRICS ดังขึ้นมา บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ และตอนนี้ประเทศใหม่กำลังก้าวเข้าร่วม โลกกำลังเปลี่ยนศูนย์ถ่วงทางการเงิน จากตะวันตกสู่เอเชีย และคุณรู้ไหมว่า ไทยคือหนึ่งในประเทศที่แสดงเจตนาเข้าร่วม เงียบแต่สั่นสะเทือน เพราะที่นี่คือสมรภูมิใหม่ สมรภูมิที่ไม่ได้ยิงกระสุน แต่ยิงด้วยสกุลเงินและพลังงาน รัสเซียถูกกดด้วยคว่ำบาตรแต่ไม่เคยยอมแพ้ ปูตินบอกชัด ประเทศที่อยู่ใน BRICS ไม่ต้องกลัวดอลลาร์อีกต่อไป ไม่ต้องยอมให้สหรัฐควบคุมเกมการเงินโลกแต่ฝ่ายเดียว จีนสนับสนุนเต็มที่ สร้างระบบชำระเงินคู่ขนาน สร้างเส้นทางพลังงาน เชื่อมเอเชีย ตะวันออกกลาง ยุโรป ส่วนไทยนั้นเราเงียบแต่เดินเกมสวย ไม่ประกาศเลือกข้าง แต่ยืนอยู่ตรงจุดที่ทุกฝ่ายต้องสนใจ โลกใหม่กำลังเปิด และไทยกำลังเป็นจุดเชื่อม การท่องเที่ยวรัสเซียหลั่งไหล การค้ากับจีนเพิ่มขึ้น ระบบธนาคารไทยทดสอบชำระเงินสกุลท้องถิ่น และประเทศไทยกำลังสร้างภาพใหม่ ศูนย์กลางคานอำนาจเศรษฐกิจเอเชีย ทว่าคำถามสำคัญก็เริ่มดังขึ้น ถ้าไทยเข้า BRICS เต็มตัว สหรัฐจะคิดอย่างไร ตลาดหุ้นไทย เงินทุนต่างชาติ การค้าที่อิงดอลลาร์จะรับแรงกดดันได้แค่ไหน ถ้าไทยไม่เข้า เราจะเสียโอกาสทองในยุคที่อำนาจการเงินโลกกำลังสลายตัวหรือไม่ ไม่ว่าจะตอบแบบไหน นี่ไม่ใช่เกมผิวเผิน แต่มันคือเกมที่เดิมพันด้วยอนาคตเงินในกระเป๋าคนไทย เพราะถ้าวันหนึ่งดอลลาร์ไม่ใช่ราชา ค่าของบาทอาจไม่ได้ขึ้นกับสหรัฐเพียงประเทศเดียวอีกต่อไป และตอนนั้นใครคุมพลังงาน ใครคุมทองคำ ใครคุมเครือข่ายชำระเงิน คนนั้นคือผู้เขียนกติกาโลก ปูตินรู้ สีจิ้นผิงรู้ วอชิงตันรู้ และไทยต้องรู้เช่นกัน นี่ไม่ใช่แค่สงครามเงิน มันคือสงครามศักดิ์ศรี สงครามความมั่นคง และสงครามเพื่ออนาคตของประเทศ โลกกำลังหมุนสู่บทใหม่ และตำแหน่งของไทยไม่ได้เล็ก แต่ใหญ่จนโลกจับตา คำถามคือ เรากำลังจะเป็นผู้ร่วมเล่น หรือแค่หมากตัวหนึ่งในกระดาน
ภูเก็ตฮับ อาณาจักรใหม่ของรัสเซียในทะเลอันดามัน บนชายหาดที่แสงเช้าส่องกระทบพื้นทะเลสีคราม มีเสียงคลื่น เสียงหัวเราะ และภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทย ภูเก็ต เมืองแห่งรอยยิ้ม วันนี้กลายเป็นจุดตัดของสงครามอำนาจผิวน้ำที่ดูสงบ แต่ใต้ผิวน้ำมันเต็มไปด้วยแรงประทะที่เงียบงัน หลังสงครามยูเครน สายการบินหลายประเทศระงับเที่ยวบิน แต่ไทยเปิดประตู วีซ่า 90 วัน และสวรรค์แห่งใหม่ของชาวรัสเซียก็ถือกำเนิดขึ้น เขาไม่ได้มาแค่เที่ยว แต่มาอยู่ มาใช้ชีวิต และมาลงทุนสร้างจักรวาลใหม่ คอนโดหรูเต็มทุกตารางนิ้ว ร้านอาหารรัสเซียเปิดริมถนน โรงเรียนสอนภาษารัสเซียงอกขึ้น ซุปเปอร์มาร์เก็ตสินค้ารัสเซียตั้งเรียงรายทั้งบนเกาะและบนฝั่งอันดามัน และสิ่งที่น่าสนใจกว่า มีเงินจำนวนมากที่ไม่ผ่านธนาคารปกติ แต่มาในรูปของคริปโต เงินสด ทรัพย์สิน และธุรกิจหน้าฉากหลังฉาก นี่คือ Migration Economy เศรษฐกิจอพยพที่ขยายตัวแบบไม่มีเสียง แต่เปลี่ยนภูเก็ตอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้คนเรียกที่นี่ว่า New Little Russia ไม่ใช่คำล้อเล่น แต่คือคำที่สื่อถึงความจริงบนพื้นดิน คนรัสเซียมองภูเก็ตเป็นอะไรรู้ไหม Fire Safe Zone นอกการคว่ำบาตร Fire ฐานชีวิตใหม่ในเอเชีย Fire ประตูเชื่อมรัสเซียสู่อาเซียน และพวกเขาไม่ได้มาแบบไร้กำลัง พวกเขามาพร้อมทุน เทคโนโลยี เครือข่าย และบางครั้งอำนาจที่ซ่อนอยู่ แน่นอนไม่ใช่ทุกคนคือภัย คนส่วนใหญ่คือครอบครัวธุรกิจและนักสร้างชีวิตใหม่ แต่ในโลกความมั่นคง สิ่งเล็กๆที่ซ่อนอยู่อาจกลายเป็นไฟลุกลามได้ เพราะเมื่อมีเงิน มีอิทธิพล และมีชุมชนต่างชาติที่เข้มแข็ง คำถามจึงเกิดขึ้น ไทยกำลังได้พันธมิตรใหม่ หรือกำลังเปิดพื้นที่ให้ฐานปฏิบัติการระดับโลก ในมุมหนึ่ง ภูเก็ตคือความสำเร็จของซอฟต์พาวเวอร์ไทย เมืองที่แข็งแกร่งพอจะดึงดูดชนชั้นกลางชนชั้นบนทั่วโลกให้มาอยู่ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ภูเก็ตอาจกำลังก้าวสู่บทบาทที่ใหญ่กว่าที่ใครคิด สนามบินนานาชาติ ท่าเรือน้ำลึก เส้นทางเดินทะเลอินโดแปซิฟิก การเข้าถึงเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูเก็ตไม่ใช่แค่เกาะท่องเที่ยว แต่คือจุดยุทธศาสตร์กลางสมรภูมิเศรษฐกิจใหม่ และถ้าเกมนี้ยังดำเนินต่อไป เราจะเห็นอะไรต่อ เมืองท่องเที่ยว หรือเมืองทุนอพยพระดับโลก ฮับพลังงาน ฐานเทคโนโลยีลับ ด่านหน้าของสงครามข้อมูล อนาคตภูเก็ตไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรายและทะเล แต่ขึ้นอยู่กับอำนาจที่ไหลเข้ามาในคลื่น เมื่อเราต้อนรับโลก โลกก็เข้ามาอยู่ในบ้านเรา คำถามคือ เราจะเป็นเจ้าพ่าน หรือถูกครอบครองแบบเงียบๆ
Dark Network อาณาจักรเงารัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในโลกที่พูดถึงสงคราม เรามักนึกถึงกองทัพ รถถัง และขีปนาวุธ แต่แท้จริง สงครามสมัยใหม่ไม่ได้เริ่มจากเสียงระเบิด มันเริ่มจากข้อมูล และเงินดำที่ไหลแบบไร้เสียง เมื่อรัสเซียเผชิญคว่ำบาตร ไม่ใช่ทุกคนจะยอมอยู่ภายใต้กฎของโลกเก่า บางคนเลือกที่จะหายตัวออกจากระบบ และที่พวกเขามาไม่ใช่ยุโรป แต่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูเก็ต พัทยา พนมเปญ สีหนุวิล เวียงจันทน์ แม่สอด แม่สาย เมืองที่อาจดูเหมือนแค่จุดท่องเที่ยว เขตชายแดน แต่วันนี้กลายเป็นจุดเชื่อมเครือข่ายไซเบอร์มืดขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่นี่ไม่ได้มีแค่สแกมเมอร์ แต่มีโครงสร้างระดับอาณาจักร VPN Crypto Laundering บัญชีม้า โดรน เซิร์ฟเวอร์ซ่อน บริษัทร่มบังหน้า และนักเทคโนโลยีฝีมือสูง หลายคนเป็นนักพัฒนา โปรแกรมเมอร์ อดีตทหารไซเบอร์ หรือแม้แต่นักคณิตศาสตร์ที่เคยทำงานกับโครงสร้างความปลอดภัยระดับประเทศ โลกใหม่ของพวกเขาไม่มีธนาคาร ไม่มีพรมแดน ไม่มีธงชาติ มีแต่เงินและข้อมูล และไทยคือจุดยุทธศาสตร์ของเส้นทางนี้ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราคือจุดผ่านที่โลกใช้เชื่อม ไทย ลาว กัมพูชา เส้นทางเชื่อมทะเล พม่า จีน เครือข่ายที่สามารถซ่อนตัวและเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว อาณาจักรนี้มี3เสาหลัก เงิน ดิจิตอลวอลเล็ต โอนผ่านหลายประเทศ สายปกปิดแบบไร้ร่องรอย ฐานปฏิบัติการ คอนโดหรู รีสอร์ท ออฟฟิศซอฟต์แวร์ หรือบ้านเช่าที่เงียบเกินไป การคุ้มครองในเงามืด ไม่ใช่เรื่องกฎหมายเปิดเผย แต่เป็นเรื่องของใครจับตา และใครหลับตา ไม่ใช่ทุกคนที่นี่คือผู้ร้าย หลายคนหนีสงครามจริง หลายคนแค่ต้องการชีวิตที่ปลอดภัย แต่ในโลกของความมั่นคง พื้นที่ไร้รัฐชัดเจน คือสนามทอง ข่าวที่คนไทยได้ยินแค่บางส่วน จับแก๊งสแกมเมอร์ ปิดห้องเช่าเทรดผิดกฎหมาย ตะครุบเครือข่ายฟอกเงิน แต่เบื้องหลัง เหล่านี้เป็นเพียงปลายเงา เพราะเมื่อโลกยังใช้ข้อมูล เมื่อคนยังโอนเงิน เมื่อรัฐบาลยังติดตามช้า เครือข่ายแบบนี้จะเติบโตเร็วกว่าเสมอ คำถามสำคัญคือ เราควรกลัวหรือควรพร้อม ไทยจะเป็นเหยื่อของอิทธิพลมืด หรือจะกลายเป็นศูนย์กลางป้องกันภัยไซเบอร์ระดับภูมิภาค เกมนี้ไม่ได้มีแต่รัสเซีย แต่ตอนนี้รัสเซียคือผู้เล่นที่เงียบที่สุด แต่ลึกที่สุด
โลกใหม่ไม่ได้แบ่งขาวดำ มันคือโซนเงา และใครที่อ่านเกมนี้ออก คือผู้ควบคุมอนาคต คนที่มองเห็นเงา คือคนที่รู้ว่ามีแสง โลกกำลังเปลี่ยน และไทยอยู่ตรงกลางอีกครั้ง กริเปน vs สุโคยศึกบนท้องฟ้าและเกมเลือกข้างของไทย ในโลกที่ประเทศเล็กไม่มีสิทธิ์พลาด อาวุธไม่ใช่เครื่องมือทำลาย แต่มันคือเกราะของเอกราช ประเทศไทยเลือกเครื่องบินรบไม่ใช่เพื่อศึกวันพรุ่งนี้ แต่เพื่อรักษาอนาคตทั้งประเทศ และในสมรภูมิน่านฟ้าอันเงียบสงบ มีคำถามหนึ่งที่ดังก้องมาตลอดหลายปี ทำไมไทยไม่เคยซื้อสุโคย ทั้งที่รัสเซียเสนอถูกกว่า แรงกว่า ดูดุดันกว่า เพื่อเข้าใจคำตอบต้องมองเกินกว่าเครื่องยนต์ เกินกว่าเรดาร์ และเกินกว่าความเร็วเสียง ต้องมองเวทีการเมืองโลก ไทยมีประวัติยาวนานกับสหรัฐ Navy Army Air Force ฝึกด้วยกัน บินด้วยกัน ใช้ระบบเดียวกัน ไทยเคยมองซูโคยจริง ทั้งซู 27 ซู 30 แม้แต่ซู 35 มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจฟากตะวันออก ความเร็วสูง อาวุธดุ ภาพลักษณ์สิงโตเหล็กของรัสเซีย แต่ไทยเลือกไม่เดินเส้นนั้น เหตุผลไม่ใช่แค่ราคา แต่คือระบบ เพราะในสงครามสมัยใหม่ เครื่องบินไม่ได้สู้เดียวๆ มันสู้กับระบบพันธมิตร ระบบเรดาร์ ระบบข้อมูล กรีเป้นจากสวีเดนจึงเกิดขึ้นในไทย ไม่ใช่เพราะถูกกว่า แต่เพราะมันมาพร้อมระบบลิงก์ การประสานกองทัพ ระบบเรดาร์ไทยที่เสียบเข้ากัน AEC ที่บูรณาการ และการฝึกกับกองทัพพันธมิตร ไทยไม่ได้ซื้อแค่เครื่องบิน ไทยซื้อความสามารถรบในอนาคต รัสเซียเสนอของแข็ง สวีเดนเสนอระบบคิด โลกจึงเห็นว่าไทยไม่ได้เลือกเครื่องบิน แต่เลือกยุทธศาสตร์ วันนี้ขณะที่รัสเซียเผชิญคว่ำบาตรและอุตสาหกรรมการบินของรัสเซียถูกปิดล้อมเทคโนโลยี บางประเทศที่เคยซื้อสุโคยกลับเจอปัญหาอะไหล่และอัปเกรด ไทยยิ้มบาง ไม่ใช่เพราะอยากข่มใคร แต่เพราะรู้ว่าการไม่เลือกเอกราชของตนไปแขวนไว้บนผนังใครคนเดียว คือทักษะการเอาตัวรอด อย่างไรก็ตาม เกมนี้ยังไม่จบ เพราะจีนกำลังผงาด J-14 เสนอไทยในราคาที่โลกต้องเหลียวมอง และรัสเซียยังคงรอ รอวันที่ไทยอยากมีทางเลือกใหม่ แต่ไทยรู้ดีว่าความมั่นคงไม่ใช่เลขคณิต มันคือสมการภูมิรัฐศาสตร์ เราต้องบินกับโลกตะวันตก โดยไม่เผาสะพานกับตะวันออก กรีเป้นไม่ได้ทำให้ไทยเป็นศัตรูกับรัสเซีย และสุโคยที่ไม่ได้มาก็ไม่ได้ทำให้ไทยไร้เกียรติ เพราะประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเป็นปีกของใคร เรามีท้องฟ้าเป็นของเรา เรามีอธิปไตยเป็นของเรา และเรามีสิทธิ์เลือกอนาคตของเรา สงครามไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่มันอยู่ในการตัดสินใจล่วงหน้า และไทยกำลังเตรียมปีกสำหรับท้องฟ้ายุคใหม่
Information War ปูตินในมือถือคนไทย ในอดีต สงครามต้องใช้กองทัพ วันนี้ใช้เพียงหน้าจอมือถือ ไม่มีเสียงเครื่องบิน ไม่มีรถถังบนถนน แต่มีข้อมูลที่ไหลเข้าสู่สมองของเรา ทุกวัน ทุกนาที ทุกสไวป์บนหน้าจอ นี่คือสงครามข้อมูล และผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งคือ รัสเซีย หลังสงครามยูเครนเริ่มขึ้น ตะวันตกบล็อกสื่อรัสเซีย แต่รัสเซียไม่ได้เงียบ พวกเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ถอย แต่คือผู้ที่เปลี่ยนเกม จากช่องข่าวสู่โซเชียล จากสถานีทีวีสู่ครีเอเตอร์ จากนักข่าวสู่นักปล่อยข้อมูล รัสเซียรู้ดีว่าในยุคนี้ใครคุมเรื่องราว คนนั้นคุมความคิด และไทยคือหนึ่งในสมรภูมิสำคัญ เราจะเห็นอะไรบนหน้าจอ ข่าวชื่นชมปูตินแบบไม่มีที่มา เพจวิเคราะห์โลกที่ดูเป็นกลาง ช่อง YouTube ที่ยกย่องอำนาจใหม่ของเอเชีย คลิป TikTok ปูตินเดินในเงา ภาพมีมเล่า narrative ตะวันตกคือผู้ร้าย และเอเชียกำลังลุกขึ้น ไม่ใช่ทั้งหมดมาจากรัสเซีย แต่การออกแบบ narrative นั้นชัดเจน มันคือยุทธศาสตร์ที่เริ่มตั้งแต่ยุคโซเวียต และถูกอัปเดตเข้าสู่ยุคดิจิทัล ในสงครามข้อมูลไม่มีข่าวจริง 100% และไม่มีข่าวปลอม 100%มีแต่ข้อมูลที่ทำให้คุณเชื่อบางอย่าง และคนที่เชื่อคือคนที่ถูกชนะแล้ว โลกวันนี้ไม่ต้องยิงกระสุน ยิงความคิดเห็นก็พอ ไม่ต้องยึดประเทศ แค่ยึดความคิดของประชาชน ไทยอยู่ตรงกลาง เพราะไทยคือหัวใจอาเซียน และอาเซียนคือจุดตัดอำนาจโลก จีนผลัก narrative สหรัฐโต้ narrative รัสเซียวาง narrative และประชาชนไทยอยู่กลางสนามรบที่ไม่รู้ตัว คำถามคือ คุณคิดเอง หรือมีใครกำลังคิดให้คุณ นี่ไม่ใช่การโจมตีใคร แต่คือการตื่นรู้ว่าข้อมูลคืออาวุธ และความคิดของชาติคือแนวป้องกันสุดท้าย รัสเซียไม่ได้ผิด สหรัฐไม่ได้บริสุทธิ์ จีนไม่ได้ไร้เกม ทุกประเทศเล่น เพราะนี่คือเกมของศตวรรษที่ 21 ไทยต้องทำอะไร เข้าใจเกม ใช้ข่าวเป็นข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ ตั้งการ์ดแต่ไม่ปิดใจ เปิดประเทศแต่ไม่ยอมให้ใครควบคุม narrative ของเรา ไทยไม่ต้องเลือกอยู่ใต้ใคร ไทยต้องเลือกที่จะเป็นตัวเอง สงครามข้อมูลไม่จบ มันเพิ่งเริ่ม คำถามสุดท้าย ในสนามรบของความคิด คุณกำลังสู้ หรือกำลังถูกสู้ใส่ จุดยืนของไทยบนแผนที่อำนาจโลกใหม่ โลกที่เราเคยรู้จักได้จบลงไปแล้ว โลกที่มหาอำนาจเพียงหนึ่งนำทางกำลังถูกแทนที่ด้วยโลกที่ทุกขั้วลุกขึ้นท้าทายกัน วันนี้ โลกไม่ใช่ระหว่างสหรัฐ vs รัสเซีย ตะวันตก vs ตะวันออก ประชาธิปไตย vs เผด็จการ แต่มันคือโลกที่มีผลประโยชน์ vs การอยู่รอด และแต่ละประเทศเล่นเกมของตัวเอง จีนเดินเกมเศรษฐกิจ รัสเซียเดินเกมพลังงานและข้อมูล สหรัฐถืออำนาจเงินดอลลาร์เทคโนโลยี ยุโรปสร้างมาตรฐานโลก ตะวันออกกลางคุมพลังงาน อินเดียพังงาดเป็นเสาหลักใหม่ แล้วไทยอยู่ตรงไหน เราไม่ได้เป็นผู้ตาม เราไม่ได้เป็นผู้ท้าทาย แต่เราเลือกเป็นผู้คุมสมดุล ไทยมีความได้เปรียบมากกว่าที่คิด 1. จุดยุทธศาสตร์อาเซียน 2. ประตูสู่เอเชีย 3. ทรัพยากรอาหารและพลังงานชีวภาพ 4. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวโลก 5. ความสัมพันธ์ได้กับทุกฝ่าย 6. ระบบสังคมมั่นคงกว่าหลายประเทศ เราไม่ใช่ประเทศเล็กอย่างที่หลายคนเชื่อ เราเป็นรัฐแกนกลางที่ยักษ์ใหญ่จับตา แต่โอกาสมาพร้อมเงื่อนไข เราต้องคิดเป็นชาติ คุมข้อมูล พัฒนาเทคโนโลยี สร้างอุตสาหกรรมพลังงานใหม่ เตรียมกองทัพให้พร้อมอนาคต ปกป้องเส้นทางทางทะเลของตัวเอง และสร้างเกราะไซเบอร์ของตัวเอง เพราะโลกใหม่จะไม่ถามว่า คุณอยู่ฝ่ายไหน แต่มันจะถามว่าคุณปกป้องผลประโยชน์ชาติได้ดีแค่ไหน ไทยไม่ต้องอยู่ใต้เงาใคร ไทยไม่ต้องเลือกเป็นบริวารใคร ไทยมีพอที่จะเป็นศูนย์กลางของตัวเอง และใช่ วันนี้รัสเซียมองไทย จีนมองไทย อเมริกามองไทย โลกกำลังหันมาหาเรา เพราะไทยคือจุดตัดระหว่างเศรษฐกิจ เทคโนโลยี ความมั่นคง และอำนาจในเอเชีย อนาคตไทยไม่ได้ขึ้นกับว่าเราจะเลือกใคร แต่มันขึ้นกับว่าเราจะเลือกเป็นใครในเกมนี้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาที ประเทศที่อยู่รอดไม่ใช่ประเทศที่แข็งแรงที่สุด แต่คือประเทศที่ปรับตัวเร็วที่สุด และรู้ทันเกมเร็วที่สุด ประเทศไทย ไม่ต้องการมหาอำนาจมาปกป้อง แต่ต้องการสติ ปัญญา ยุทธศาสตร์ เพื่อปกป้องอนาคตของเราเอง โลกเปลี่ยนไปแล้ว และไทยกำลังลุกขึ้นมาในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาค ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะโลกไม่อาจเดินต่อได้โดยไม่มีเรา เราคือชาติที่มีราก และรากที่แข็งแรง จะยืนหยัดได้ท่ามกลางพายุทุกลูก
นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่อง มันคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ของประเทศไทย Welcome to the new Thai Century.